สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ไว้กระดาษปลิวค่ะ พบกับเจ๊แดงคลิปหวยแม่สารคามค่ะท่านผู้ชม เอาแม่หวยสารคามมาฝากที่จับคู่ตัวเดินตัวประกบแล้วจับคู่เนาะค่ะ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าอยู่ที่ 61 เนาะค่ะ เอาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแน่ ติดตามได้ทั้งสองช่องทางค่ะเนาะ พี่หาบ่ได้ก็พิมพ์เอาค่ะ ทั้งสองช่องทางเลย เจ๊แดงคนเดิมหวยแม่นๆ โปรไฟล์เจ๊แดงก็มีแต่โตเจ๊แดงแล้วก็หวยเจ๊แดงแล้วก็เลี้ยวเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามให้ด้วยเนาะ ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งข้อมูลเก่างวดวันที่ 16 พฤศจิกา 2566 เนาะ เพิ่นก็ให้ตัวเดินอยู่ที่ 102 กับ 45 ก็เข้า 14 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ เข้าล่าง สูตรบนเพิ่นคือมาเข้าล่างแปลก แต่สี่ทิศไปได้ทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าส่วนมากอยู่บนเด้อค่ะท่านผู้ชม ออก 990 นะคะ นี่เจ๊แดงเคยบอกแล้วว่า ถ้ามันออกจะออกตัวนี้ 08 งวด 08 ออก 08 ตรงๆ งวด 02 ก็ออก 02 ตรงๆ อยู่ข้างบน งวดที่แล้ว งวดนี้มาออก 90 ค่ะ 990 แล้วก็ติด 1 อยู่นะ ถ้าเล่นแต่ 19 กับ 90 กันค่ะ จับคู่ถูกบ่ จับคู่บ่ถูก นี่เด็ก 90 อ๋อ ถูก ถูกค่ะ จับคู่ถูก 90 เนาะค่ะเนาะ จับคู่สี่ตัวค่ะ มางวดนี้ค่ะ งวด 1 ธันวาบัดนี้ ข้างบนนี่บ่ถูกเนาะ ตัวโดนเนาะ สองตัว มีสองตัวค่ะ ทีนี้เพิ่นจับคู่ให้ อย่างละ 95 37 57 39 35 97 นะคะ ออกที่ 97 097 เนาะค่ะ ตรงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ 097 มันจะออกจั่งซี้บ่อยเด้อค่ะเด้อ บัดมางวดนี้ งวดที่ผ่านมาบ่ เนาะ ออกแต่สองตัวนี้ ส่วนมากมันจะออกจั่งซี้ 1 ธันวา 1 ธันวา ออกผ่านไปนี่คืองวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา 61 51 71 เป็นหยังบ่เอาแค่นี้หนึ่ง แล้วก็ส่วนมากเจ๊แดงมักคู่นี้ คู่นี้บ่มักปานใด ก็มาออกที่ 979 เนาะค่ะเนาะ เอางวดนี้สิได้ตัวใด เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอค่ะ 092-889-2568 ครีมก็ชุดละ 1,250 บาท 1,300 บาท ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบเด้อค่ะ 1,300 บาท ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบนะคะ เจ๊แดงสั่งมาเป็นชุดก็สิให้ผู้ละใบละใบ ตอนนี้น่ะ 8ขึ้นราคาแล้วฮะ 8 ลอตเตอรี่จักสิขึ้นบ่ขึ้น แต่น่าจะบ่ขึ้นดอก เจ๊แดงสั่งไว้แล้วเนาะ ถ้าขึ้นจะขาดทุนบัดนี้ ก็เจ๊แดงสั่งติด 8ไว้เบิดซุโตเลย แล้วก็สั่งเลขล่าง เลขล่างมีตัวใดงวดนี้ น่าจะเด่น 1กับเด่น 2กัน เจ๊แดงมองๆกันค่ะเนาะ มองๆก่อน เอาคลิปหน้าสิลง ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวย เอาไปฟันที่เซียนหนองคายงวดก่อนเนาะ บ่เข้า แล้วก็มาจับแม่สารคามเบิ่งในงวดนี้ สิเข้ากันบ่เนาะค่ะเนาะ เอาสิเข้ากันตัวใด มา เอา เจ๊แดงบ่ทันเขียนไว้บ่ อ๋อ เพิ่มเติม แม่สารคามเพิ่นว่าจับนี่นำเด้อ 82 88ค่ะ 86 83 81 82 88 63 31 บ่จับก็ได้เพิ่นว่า เอาจับให้เบิดซุโตนั่นล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นฝากมาให้จับ 82 กับ 88นำเด้อซั่น ก็ 86 เดี๋ยวนี้หาซื้อบ่ได้แล้วค่ะ ซื้อแล้วเพิ่นมาคืนนะ เจ๊แดง เพิ่นมาคืนค่ะ เอ้า เจ๊แดงบ่ทันได้เขียนไว้บ่ อ้าว นี่ไงเขียนไว้แล้วนี่ ตัวเดิน 890 ค่ะ ตัวประกบ 546 เพิ่นเอาครบเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ครบก็สิเป็นตัวนี้นะคะ ถ้าไม่ครบก็จะเป็นตัวนี้เลย 86 84 96 94 06 04 ถ้ามา 86 84 ก็เป็นทั้งล่างทั้งบน 85 61 เทียบตัวที่มันออกค่ะ 04 เมื่อเทียบกันแล้ว อันนี้เพิ่นจับสามตัวเนาะ อ๋อ สามตัวจับ เบิ่งเอาค่ะท่านผู้ชม เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ ออกอยู่ตรงนี้เนาะ 85 ตัวบ่ดังนี่บ่ รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้ เอาค่ะ ก็มี 85 86 84 95 96 94 05 06 04 ค่ะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชมนะ หลายงวดเลยเด้ค่ะเนาะ ก็แนมไว้ อาจจะเข้าได้หรือบ่เข้าได้เนาะค่ะเนาะ ถ้ามาก็ 85 84 86 95 94 96 05 04 06 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมาแต่ตัวแรกเนาะค่ะเนาะ มาแต่ตัวแรก 14 มันก็มาตัวแรกเลยค่ะเนาะ มาตัวแรกนะ แล้วก็ 6 มันก็มาแต่ตัวแรกเลยค่ะ แสดงว่างวดนี้ต้องมา 8 ค่ะ เป็นตัวแรกนะ อาจจะเป็น 85 86 84 นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ประกบบนล่างได้เลย ซื้อได้บนล่างได้เลยค่ะ บ่ออกบนก็ออกล่าง ก็สาธุเพ ขอให้ออกบนติด 8 ล่างติด 8 เนาะค่ะ เฮาจะได้รวยๆ กัน รวยๆ กันงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้บนติด 8 ล่างติด 8 นะคะ สังเกตดูนะคะ นี่ 6 แม่นบ่ 6 ตัวแรกเลย สังเกตว่า 1 ค่ะ 1 1 กับตัวแรกเลยค่ะ นี่ นี่เนาะ น่าจะติดนะคะ แต่ตัวนี้นะ 1 ค่ะ นี่ นี่ ยังติด 91 อยู่นั่น แต่เพิ่นจับคู่บ่ถูก แต่ว่าก็น่าจะถูกตัวเลข 1 นะคะเนาะ งวดนี้ก็น่าสิติด 8 สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ สังเกตเบิ่งคือเจ๊แดงเนาะ ตัวไหนติด ออก 91 บ่ ติด 1 อะ แต่ว่าบ่มี 9 ตัวนี้ จะมี 9 ข้างล่างค่ะ 97 เนาะ 97 เลขสี่ทิศนี่ออกมาเจ็ดงวดแล้วเนาะ เจ็ดงวดแล้วนะ ตั้งแต่ 02 นู่นที่ไม่ได้ลงคลิป แต่สรุปให้นู่น ออกอยู่ตรงนี้เลย 02 ใช่ละ ออกอยู่ตรงนี้เลยค่ะ 02 เนาะ ออกอยู่ตรงนี้เลย มีงวดเดียวนี่แหละที่ออกจังซี่ นี่ งวดนี้ถ้าออกงวดเดียวตรงนี้ก็จะเป็น 8118 นะคะ ถ้าออกตรงนี้ก็สิเป็น 8668 เท่านั้น 3 นี่เขาเจ้าว่ามันบ่มาก่อนนี่เด้ อันคลิปที่ผ่านมาค่ะ งวดนี้เนี่ย เจ๊แดงเลยว่า 98 98 89 แล้วก็ 90 97 งาม เจ๊แดงว่างาม 90 นะ โอ้ยเนาะ ไปออกตัวคู่กันเลย ตัวคู่กันกำลังมาแฮงค่ะ กำลังมาแรงเลยเนาะ ออกคู่กันตลอด 97 สองรอบก็ยังออกทั้งสองรอบ ไผสิว่ามันสิออกนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทาง ติด 8 ตัวแรกแน่นอนค่ะ ล่างก็ได้ ล่างมา 8 ค่ะ จับคู่บ่ถืกอาจสิเป็น 81 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม 81 82 ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าดูไปเจ้าอื่นว่าเลขล่างเขามีอะไร เจ๊แดงเบิ่งให้บ่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงเบิ่งให้บ่ เซียนหนองคายเพิ่นให้ตัวใด เลข 1 อะ เจ๊หมวยกทมเบนวิ่ง 81 81 มาทั้งล่างทั้งบน ถ้าเบิ่งเลขล่างเพิ่น อ๋อ จำได้แล้ว เลขล่าง เลขล่าง เลขล่างคุณเอกชัยมา 1 กับ 2 ค่ะ 6 กับ 7 ไม่มานะคะ เพราะฉะนั้นใส่ 81 82 ล่างได้ค่ะ บ่ต้องเอาขึ้นบน ไม่ต้องเอาบน แล้วก็ท้อแต่อย่าถอย เจ๊แดงสิพาเบิ่งเลขล่าง กับ 81 อาจจะเป็น 8 เอ้ย 82 อาจจะเป็นล่างก็ได้ค่ะ นี่ 81 82 85 86 87 คุณเอกชัยนะ ล่างคุณเอกชัยนี่ไง นี่ติด 8 มี 81 82 ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ติด 8 ตัวกันก็คือ 0 08 เนาะค่ะเนาะ พาเบิ่งหลายๆ ตัวโลด เบิ่งบ่ทันก็ไปหาเบิ่งคลิปเต็มเด้อค่ะเด้อ อ้าว ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม อ้าว เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม นี่หวยแม่สารคามจับคู่ ตัวเดินตัวประกบ งวดก่อน 61 41 ตรงๆ เลยค่ะ งวดนี้ฟันไปที่ 85 ตรงๆ เลยค่ะ น่าจะเป็นล่างเนาะค่ะ หรืออาจจะเป็นบนก็บ่แน่ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆ ไปนำกันค่ะ สนใจครีมทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 แคลเซียมแคแม็ก แล้วก็ยาสายตา แล้วก็ชุด 1,250 บาท ถ้าเพิ่มอีก 50 บาท ท่านจะได้ลอตเตอรี่ในราคา 50 บาทนะคะ เพื่อว่าผู้ใดสั่งมานี่อยากเพิ่ม 50 บาทได้ลอตเตอรี่หนึ่งคู่ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กุมภา เอ้ย งวดวันที่ 1 กุมภา 2567 นะคะ เดี๋ยวเฮาสิแถมไปเรื่อยๆ ก็รอชมค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ